สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม วันนี้จะมาทำเล็บนะคะ มาทำเล็บ มารีวิว <laughs> มารีวิว เนี่ยมี FC ถามว่ายายเอามาหรือเปล่า เนาะ ยายเอามาอยู่เนาะ วันนี้จะมาทำเล็บ ทำเล็บทำไม วันนี้ทำเล็บ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปปาร์ตี้ ปาร์ตี้งานวันเกิด ทุกทีถ้ายายจะไปข้างนอก สมัยก่อนนะ บางทีก็ทา บางทีก็ไม่ทา แต่ว่าแต่ก่อนยายไม่ค่อยชอบทา เพราะว่าทาแล้วมันแค่วันวันสองวันมันก็ลอกอะเนาะ แต่ปีนี้ยายได้เนี่ยแหละ ได้ไอ้ เพิ่งรู้จักนี่แหละ ไอ้อะไรนะ เจลเจลนะ ทาแล้วมันติดทนนาน จริงๆ แล้วยายก็ทาแบบปกติเหมือนสมัยก่อนนั่นแหละ เวลาเราไปข้างนอกเราก็ทาเนาะ เวลางานปาร์ตี้อะไรเงี้ยเราก็ทา แต่ว่าตอนนั้นเราทามันอยู่ได้ไม่นานไง มันก็เลยไม่ค่อยเห็น แต่จริงๆ แล้วทาแล้วเล็บมันก็จะแข็งดีเนาะ ถ้าเราไม่ทาเล็บมันก็จะ เพราะเราทำงานตลอด <laughs> เราเป็นคนขยันเนาะ เราทำงานตลอดมันก็เลยแบบเล็บมันบางฮะ แต่ทาแล้วเล็บมันก็จะแข็ง นี่ แล้วยายจะทำให้ ก็ทำก็ไม่ค่อยเป็นหรอก เพิ่งเคยทำเองครั้งเดียวนะ <laughs> เพิ่งเคย เดี๋ยวยายจะให้ดูอะไร มีนา เมษา พฤษภา 5 เดือนแล้ว ขอโทษนะ เดี๋ยวยายจะให้ดูเล็บขาที่ทามาจากเมืองไทยนะ ที่ทามาจากเมืองไทย เดี๋ยวยายจะให้ดู เดี๋ยวก่อนเด้อ ขยับอันนี้ออกก่อน นี่ เนี่ย ไม่ใช่ว่าลอกนะ อันนี้มันขึ้นมาใหม่ อันนี้มันขึ้นมาใหม่เนี่ย นี่ มันไม่ลอกนะ ถ้าไม่ล้างมัน มันไม่ลอก แต่ล้างยากยากเพื่อนๆ มันต้องมีไอ้ที่ล้าง ตัวล้างอยู่ไหนไม่รู้ สีล้างของเขา นี่ล้าง ถ้าล้างก็จะเอาตัวนี้มาทาทาทา เอาตัวนี้มาทาทาทิ้งไว้สักพัก แล้วก็ต้องเอาอะไรมาขูดขูดขูดออกนะ ไม่ใช่เอาสำลีมาล้างล้างไม่ได้ ต้องเอาอะไรมาขูดขูดออก โอ้ยขา ขี้ลายแท้ อายเขา 3 เดือนแล้วนะ กี่เดือนกี่เดือนมันก็ไม่ลอกหรอก ยายจะเอาไว้อย่างนี้แหละ คอยดูว่าเมื่อไหร่มันจะให้จนมันโผล่ไปหมดเนาะ นั่นแหละ <laughs> อันนี้ทำเองครั้งที่สองนะคะ ลองทำเอง ครั้งแรกทำไม่ได้ผล ไม่รู้ว่าอันแรกทามันไม่แห้ง ตอนแรกเราก็เอาอันนี้มาขูดขูดเล็บก่อนให้มันสากๆ ให้มันแบบว่าจะได้ติดนะ เนี่ย <laughs> ทำตามเขา ลูกสาวจินตราทำให้ นะเดี๋ยวยายขอขูดขูดก่อนเด้อ มารีวิวเครื่อง <laughs> เดี๋ยวทำเสร็จก็จะเข้าสวน ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย เที่ยง จะบ่ายโมงแล้ว เที่ยง 40ทำให้พี่หมื่นกินเสร็จแล้วก็ไปสระผม สระผมเสร็จแล้วก็ เพราะว่าพรุ่งนี้มันเดี๋ยวสระผมไม่ทันยายก็เลยสระไว้ วันนี้พรุ่งนี้อาบน้ำอย่างเดียวเนาะ ไปตอน เที่ยงเที่ยง เพราะว่ายายจะไปร้านเวียดนามด้วย จะไปหาซื้อน้ำปลาหาซื้ออะไรอะไรมา ของแช่แข็งไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมัน ยายไปอยู่นานเนาะอยู่ตั้งหลายชั่วโมง ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้หรือเปล่า ดูก่อนดูก่อน เกี่ยวกับทาเล็บไหมเนี่ย เกี่ยวกับทำเล็บเนี่ยขอทำก่อน มาทำ เสร็จแล้วก็มารองพื้นก่อนนะคะเพื่อนๆ มีรองพื้นแล้วก็มี สี แล้วก็มีเคลือบ นะสามอัน <laughs> จมูกเลยจ้าเดี๋ยวยายทำก่อนเด้อยาย จะรีวิวสักหน่อย จะได้ผลหรือมั้จะได้หมูหรือจะได้จาเนาะนี่ ทำโชว์เนี่ยมันจะได้เรื่องหรือเปล่าเนาะทำโชว์ ตอนแรกยายไม่รู้นึกว่ามันจะ ทาแล้วมันจะแห้งครั้งแรกที่ยายทำนะไอ้ตัวนี้มันไม่แห้งไหน มันยังเหนียวเหนียวอยู่ นี่ทีนี้เราก็ใส่ชรูดลงไป แล้วเราก็จะ อุ้ย ทำไมมันตริวๆอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนเด้ออุ้ยเครื่องมันพังแล้วมั้งอุ้ยเดี๋ยวยายขอ ดูก่อนมันหลวมเปล่า ไม่รู้นะว่าทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่มันพังแล้วบ่ ปกติมันก็จะเป็นนาทีนาทีเนาะมันแบบเราตั้งกี่นาทีมันมี30 วินาที แล้วก็60วินาที แล้วก็99วินาที แต่ว่ามัน ไม่รู้นะดูก่อนว่ามันจะ ทำไมปกติมันไม่แวบแวบวับวับอย่างนี้ <laughs> ดูก่อนเด้อเดี๋ยวยายขอดูก่อน มายายก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันจะเสียหรือมันไม่เสียไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูก่อนอันนี้ลองมาแล้วนะเดี๋ยวลองทาเพราะว่าอันนี้ไหนๆมันก็ไม่แห้งนะตัวนี้นะต้องทาสีก่อนดูก่อนเด้อ ยายก็ไม่รู้ ทำไมมันวูบวูบวาวาว เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้นี่สีอยู่นี่ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าไม่แห้งก็คือแสดงว่ามันเสีย หรือทำไม่เป็น <laughs> อุตส่าห์จะรีวิวสักหน่อย ใช่ทำเป็นแต่สวนอย่างเดียวเด้อ งานประดิษฐ์ประดอย ก็ทำเป็นนะคะ คุยอีก เดี๋ยวขอทาก่อนนะ ครั้งแรกนะ เดี๋ยวจะมีครั้งที่สอง อันนี้เอาไปอบก่อน นู่นนะมันแวบแวบวับวับนะยาย ดูก่อนเนี่ย อันนี้มันจำเป็น อันนี้แหละสำคัญ ดูก่อน อันแรกมันจะไม่แห้งเนี่ย อันนี้แหละต้องแห้ง ดูก่อน ถ้าไม่แห้งก็คือว่าพัง เดี๋ยวมาดูกัน ตกลงไม่แห้งเพื่อนๆ ดีนะ ยายไปขยับเขยื้อนดู ผลสุดท้ายสายมันหลวม โอ้ย อบอยู่ตั้งนาน ไม่แห้ง เนาะ ผลสุดท้าย น่าจะเป็นสายมันหลวม <laughs> โชคดีไป นึกว่ามันจะพังซะแล้ว เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ย มันจะไม่พริบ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 เนาะ รอบสองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เอาไปอบอีก รอบสอง อันนี้รอบแรกของรอบแรก อันนี้รอบสอง เดี๋ยวอบอันนี้ก่อน แล้วค่อยมาอบ ค่อยมาทานี่รอบสองนะ ทำเองก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ ทำเอง เพราะว่าเราต้องรอให้มันอบ เนี่ยยายอบ 99 ตีว่า 100 วินาทีเนาะ บางตอนทำให้ฝนทำให้ไรให้ยายแค่ 60 วินาทีเองเนาะ เนี่ยก็ประมาณเกือบชั่วโมงแหละ รวมๆกันแล้ว ทำเองเนาะ มันเสียเวลา มันต้องรออันนี้ พอรออันนี้แห้งแล้วค่อยทาอันนี้ แล้วก็มันไม่เหมือนตอนที่เขาทำให้เรา พอเขาทำให้เราเขาทาอันนี้เสร็จ เขาก็มาทาอันนี้เนาะ พออันนี้แห้งก็เอาอันนี้เข้าเงี้ย มันก็เลยไวเนาะ นี่ทีนี้ก็จะมาเคลือบเงา นี่ยายเคลือบเงาแล้วเห็นไหม เคลือบเงาแล้วมันก็จะเนี่ยแห้งแล้วแห้งเลยนะ เคลือบเงาเนี่ย ไปทำอะไรได้เลยเนาะ พอเคลือบเงาแล้วก็อบ อบแล้วมันก็จะแห้งเนี่ย แต่อันนี้ยังไม่ได้เคลือบ เดี๋ยวยายจะเคลือบเนาะ ทีนี้ก็ไปทำอะไรอะไรได้เลย เข้าสวนเลยเนี่ย โอ้ย จะกินข้าวยังไม่ได้กินเลยเพื่อนๆเอ้ย เท่าไหร่แล้วนี่ โอ้ย จะบ่าย 2 แล้วนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนเสร็จเด้อ เสร็จแล้วเพื่อนๆ <laughs> อุ้ย หิวข้าว นี่จะกินอะไรล่ะทีนี้ นี่ เห็นไหม เนี่ย ทาเสร็จเมื่อกี้เลยมันก็แห้งสนิทเลยเนาะ สวยไหม ไป ทีนี้ไปหาข้าวกิน เข้าสวน เก็บผัก <laughs> ทาเล็บสวยๆ แล้วเข้าสวนเก็บผัก โอ้ย อันนี้ <laughs> ทาไม่ได้มาถึงด้านนี้เห็นไหม มันอยู่ด้านขอบเนี่ย สวยไหมไป คิดถึงคิดถึงคิดถึงรีวิวนะคะเนี่ย170 บาทหรือเท่าไหร่ไม่รู้ไอ้ตัวนี้เนี่ยยายจำไม่ได้เนาะ นั่นแหละ สำหรับคนที่ชอบความสวยความงามเนาะเนี่ย ไม่ต้องไปร้านเลย <laughs> ยายเขาทาให้ยายทีเดียวยายก็ติดใจเลยเนาะเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ล้างเนาะมันต้องไปล้างล้างล้างยากอีกให้มันหลุดไปเองเนาะ คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เนี่ยพรุ่งนี้จะไปงาน วันเกิดวันนี้ขอเข้าสวนก่อนทาเข้าสวนก่อน คุณนายคุณนาย บ๊ายบาย